สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยๆ ปาดมัน ตากเต็ม ตากเต็มลาน ส่ำสิได้หลาย ยังไปขุดอีก ยังไปขุดอีกแล้วก็มาตาก มันนี่ปีนี้เป็นราคาเนาะ มันปีนี้ แม่ลิงกำลังกะเกียมสิออกนาพี่น้อง เฒ่าพ่อว่าซื้อเหล็กมาให้แหน่เด้อ ว่าซั่น เหล็กบ่พอ ด่วนๆ ว่าซั่น ซื้อเหล็กปอกกับลวด กำลังสิออกไปส่ง กำลังสิออกไปส่งเหล็กอยู่นา แม่ลิงเพิ่นว่าสิตัดเหล็กอยู่นา ตัดได้บ่ แต่เก่าคือไปตัดอยู่บ้าน พอไฟอยู่นาแล้วก็พอตัดได้อยู่ พอใส่สว่านเจาะได้อยู่เนาะ กำลังสิออก โอ้ย บรรยากาศก็ดีๆ ลมๆ บ้านแม่ลิงก็เริ่มกะเกียมงานซุม ทำความสะอาดวัดเนาะ เพราะว่าจักหน่อยก็บุญบ้านบุญผ้าป่าพี่น้อง ผ้าป่ามาหลายหลายหลายทาง ผ้าป่ามาหลายบ่อนหลายทางหลายที่เนาะ โฮมกันหาทุนหารายได้สร้างสิมเนาะพี่น้อง แม่ลิงกำลังสร้างสิม กำลังว่าสิออกนา สิได้ออกนาป้า มีบุญแล้วมีบุญไห้นำงะๆ ช่วงนี้แม่บุญติดแม่อีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย พุ่นอยู่ในพู้น บ่อยากเข้าไปหาเพิ่น ย้านเพิ่นไห้นำ ติดแม่อีหลีอีหลอ นอนก็ให้นอนกอด ปะ ออกนาบาดนี้ ออกมาฮอดนาแล้ว เอ้า เฮาก็เดี๋ยวว่าสิใช้ไฟฟ้าบาดนี้ สีเอาบ่ เออ สีเอาง่ายกว่า
สีเอาก็ได้ ค้านอยากใช้ ค้านอยากเสียบ
<laughs> ของมัน 4 เส้นเนาะ
เออ มันก็ยังบ่หลายนะ
เออ 4 เส้น
ก็เลยว่าสีเอาให้มันพอคาน สิเทก่อนละยาก
เออ
ตัวนั้นมันสิเทนำหลังเด้ สิเอาดินเข้าก่อน ให้หมอแลมาดูดดินเข้าแล้ว แล้วนี่แหละจั่งสิขึ้นเฮ็ดหลังคามัน
ให้มามื้อนี้บ่
เฮ็ดแนวมุงก็แม่นจั่งฮ้อนแหละ
ให้ลาวมาดุดมื้อใด
มื้ออื่นพู้นแล้ว มื้ออื่นพู้นแล้วลาวมา มื้อนี้มาบ่ทันได้ มื้ออื่นแกแบก ลาวมาดุด
คักนะเนาะนี่ โอ้ย บ่ลืมเอาถ่านออกมา อีพ่อเมือก็บ่มีเอาถ่านออกมา หม่องย่างค่ะ
อยู่โคกลาวเห็นผ้า
ผ้าพื้นบ่
เออ ตัดแต่ผ้า
ผ้าพื้น
<laughs>
ນີ້ແຫຼະເນາະ ມາດຸດແອວມັນຂຶ້ນ ດຸດມານີ້ ກຳລັງເທຄານ ເທກໍ່ແອວ. ທາງໃນກະເທ ຈັ່ງຊິໄດ້ຂົນດິນເຂົ້າບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍ່ຄານກໍ່ຫຍັງແລ້ວ ຂົນດິນເຂົ້າ ແລ້ວກະຂຶ້ນໂຄງ ເພິ່ນວ່າບາດນີ້ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໄດ້ຂຶ້ນໂຄງ ຕີໄມ້ໂຄງ ມຸງຈັ່ງບໍ່ຮ້ອນແດດ. ໂອ້ ກໍ່ແອວເຂົາເຈົ້າກໍ່ຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສອງກ້ອນຕິດກັນເລີຍ. ເທຄານແລ້ວກໍ່ຂຶ້ນມາ ມາເທຄານອີກ ກັນຊຸດ ຖ້າຊຸດກໍໃຫ້ຊຸດພ້ອມກັນວ່າຊັ້ນ <laughs> ຊຸດກໍໃຫ້ຊຸດລົງພ້ອມກັນຊະ. ເລີ່ມແດດແກ່ແລ້ວ 10 ໂມງກວ່າເດ້. ທາງນີ້ກໍຕີແບບແລ້ວແລ້ວ. ຫຼັງຈາກນີ້ກໍຊິຂຶ້ນໂຄງ. ແດດກໍໄຄ ແຕ່ວ່າມີລົມມານຳເປັນບາງໂອກາດບາງທີ. ຖ້າພໍ່ນອນນາ ໃຫ້ກໍອອກມາສົ່ງເຂົ້າ. ປາດ ນ້ຳຫຼຽວໄປ ເຕັມໄຮ່ຈານຜ່ານ. ສົງໄສເປັ່ງລົງໄຮ່ລຸ່ມນຳລະພີ່ນ້ອງ. ສົງໄສເປັ່ງລົງໄຮ່ລຸ່ມນຳແລ້ວ. ແມ່ລິງໄປຍ່າງເລາະຊົມເຂົ້າອີກກ່ອນເດີ ພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງອີກກ່ອນ. ຈັ່ງຊິພາອອກມາຫາລູກຊາຍ. ນ້ອງມີບຸນນະກະ ຕັ້ງແຕ່ໄຂ້ມານີ້ບໍ່ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຫ້ ໄຫ້ແອບ ໄຫ້ ມີແຕ່ຢາກຢູ່ແຕ່ກັບແມ່. ກາງເວັນກາງຄືນກໍບໍ່ເອົາ ເຫັນແມ່ຍ່າງກາຍແລ້ວໄຫ້ນຳແທ້ໆ. ກາງຄືນກໍຕ້ອງນອນຕົບກົ້ນເພິ່ນ ກອດເພິ່ນ. ກາງຄືນນະຢາກນອນຍາກ ຢາກໄຫ້ ຢາກແອບ ເພື່ອຊິຫຼັບ. ກາງເວັນກະບໍ່ຍາກປານໃດ ແອບວ່າຊັ້ນ.
ນ້ຳເຕັມຄອງຕະຫຼອດ. ທາງນີ້ກໍເຕັມ. ນ້ຳຊຶມລົງມາ. ແມ່ລິງວ່າຊິອອກມາຫົດໝາກພິກ ຄືຊິໄດ້ພາເອົາເມືອອີກແຫຼະ. ຖ້າພໍຄືຊິຫົດບໍ່ໄດ້ດອກ ຫິ້ວບໍ່ໄດ້. ໝາກພິກກຳລັງຊິເປັນໝາກ ກຳລັງໃສ່ດອກ ກຳລັງໃສ່ໝາກພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຟ້າວຄົວ. ແມ່ລິງຄິດວ່າເຮັດສາຍສະປຣິງໃສ່ຊະບໍ ເພາະວ່າຕໍ່ສາຍສະປຣິງນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກ. ປາດ ນ້ຳແຕກຈົກຈົວ. ຕໍ່ສາຍສະປຣິງກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ນະ ກຳລັງໃສ່ໝາກ ໂອ້ຍ ກຳລັງໃສ່ໝາກ. ໂອ້ ແຕ່ລະຕົ້ນຕ້ອງຟ້າວແລ້ວລະ ແຕ່ເພື່ອຊິຫິ້ວຫົດເບິດນີ້ກໍ ໂຫ ກຳລັງໃສ່ໝາກໃສ່ດອກ ເພື່ອຊິຫິ້ວຫົດໝົດນີ້ກະເອົາແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ລິງເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຢູທູບ ວິທີຕໍ່ສາຍສະປຣິງ ງ່າຍນິດດຽວ ກະມີຫົວສະປຣິງ ມີທໍ່ ແລ້ວກະເຮົາຕ້ອງໃສ່ທໍ່ຫຍໍ້ ຈາກທໍ່ໃຫຍ່ຂະຫຍໍ້ ຫຍໍ້ລົງໃຫ້ເປັນເຫຼືອທໍ່ນ້ອຍເນາະ ເຫຼືອທໍ່ເບີ 18. ປາດ ນ້ຳຈັນຜ່ານ ນ້ຳຈັນຜ່ານ. ເປັນຕາຊິເຢັນ <laughs> ໃສອິງຕິງຢູ່ ເປັນຕາຊິເຢັນ. ຢາກໃຫ້ໃຫຍ່ໄວໆເດ້ ໄດ້ປາມາປ່ອຍໃສ່ນີ້ ຄືຊິຄັກ. ປາດຸກ ຊັ້ນກັບປາເຂັງມາປ່ອຍໃສ່ ປາຄໍ່. ໂອ້ຍ ຫຼິ້ນນ້ຳຕາມໆໂລດແຫຼະນີ້ ເຂົ້າສີສູງໆນີ້ ຫຼິ້ນນ້ຳຕາມໆ ຕາມໆ.
บรรยากาศหน้าแล้งพี่น้อง คือยามนาสุดๆ เลย โอ้ เสียงลม บริกาศ อากาศบริสุทธิ์ <laughs> อากาศบริสุทธิ์ ถ้าพ้อก็บ่ง่วงบ่เหงาพี่น้องเอ้ย มีหมู่เด้ซะ มีช่างมีหมู่ มีช่างมีหมู่เว้าหมู่ลมเนาะ ลูกหลานเจ้าของ ลูกหลานพี่น้องเจ้าของ เอาแน่อยู่ดอก เพื่อแล้วนี่บ่เหงาหลายเติบ บัดแล้วพู้นแหล้วเพิ่นสิเหงาบัดนี้ เพิ่นสิเหงา บ่มีหมู่เว้า นอกจากพู้น ลูกหลานออกมา หลิงๆ ออกมาพู้น จั่งสิมีหมู่เว้าอีก ก็ถือว่าไวเติบเนาะพี่น้อง สามคน ไวอยู่ เพิ่นก็เร่งไวอยู่ รอแต่ลุงเลินว่างมื้อใดเด้ เพิ่นจั่งสิได้มา อุ๊ย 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 ปลา ปลาอีหยังนั่นน่ะ ตอดหรือกิน เออ เสียบ แม่ลิงก็คิดว่าถืกปลา เสียบปลาล่อปลาค่อ เสียบเบ็ดล่อปลาค่อ โอ้ ลมเย็นดี มื้อนี้ก็สิได้ขอลาเด้อป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ลิงแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ แล้วก็รอ แม่ลิงก็สิอัปเดตบ้านน้อยของอันน้องมีบุญ ของหลิงหลิง ให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ ให้เบิ่งทุกมื้อ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณตาคุณยายอยู่เบื้องหลังเนาะ แล้วก็ป้าลุง FC พ่อตู้แม่ตู้แม่ฮัก ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี